คาเชคาคาเชคา ลาหมด ลาหมด อังขาวัว
เก่ง
อังขาควาย
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องมาริอานะคะอายุครบ 4 ขวบ
เร็วบอกออกมาพูดออกมา
4 ขวบยังไงลูก 4 ขวบ
4 ขวบทำยังไงคะ
4 ขวบ
พูดออกมาด้วย
วันนี้มีพี่กาแฟมาอวยพร อยู่กับคุณย่า แล้วก็อานิสกับคุณปู่จะอวยพร
มีผีเสื้อสีชมพูสี
เมื่อเช้าป้าอ้อยอวยพรมิลาให้ มีความสุขแข็งแรงมีความสุขทุกวันแล้ว
แม่ผีเสื้อมัน
วันนี้ขอบคุณเค้กวันเกิดจากอานิส
ผีเสื้อนี่ค่ะ นี่ผีเสื้อนี่ค่ะ
อาหารอร่อยๆจากคุณย่า
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องเลย
แล้วคำอวยพรดีๆจากคุณปู
ยิ้มให้กล้องเลยค่ะยิ้มยิ้มให้ก่ล้อง
ราฟาเอลก็จะร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่มิลาฟัง
เดี๋ยวย่า อวยพรให้เวลานะ
เดี๋ยว
พี่กาแฟเขินไปอยู่หลังเป๊ปซี่เรียบร้อยแล้ว
ต้องเก่งเรียนเก่ง ย่าพูดอะไรต้องฟัง
อยู่ในซุ้มเป๊ปซี่
กินข้าวก็ต้องไม่ต้องอม
วันนี้จัดงานโดยอานิสช่วยอำนวย
แม่แต่ว่า
ให้มีเค้ก
จับไม่ได้
แสงไฟ
แล้วก็แสงไฟ
ให้คุณปู่มา
คริสต์มาส
ให้คุณปู่มานั่งก่อน
ของอานิสจัดให้คุณปู่ก็เปิดไฟ
เดี๋ยวก็ร้องเพลงก่อน
แวบๆ
ร้องเพลงก่อนติ๊บแล้วถึง